บรรดาเพื่อนพิสูจน์สะพาเนทั้งหลายและบรรดาญาโยของพระเถริสัทนิทานก่อนนอนวันนี้ก็ต่อเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าแม้ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำมนต์เสแล้วเลิกกันที่เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปเมืองพัยสาลีพระเจ้าพิมิสารจัดการบูชาใหญ่ไปส่งลงน้ำถึงคอ แล้วทางเมืองไัยสลีก็จัดการบูชาใหญ่มีการปร,ราบพื้นที่ทั้งสองฝั่งแปดแปดโยชน์โรยดอกไม้ห้าสีแค่เขา่าแล้วก็พากันจัดฉัดให้มีการบูชากันหนักและเวลาที่พระเจ้าทรงเหยียบพื้นธรณีเมืองไัยสลีคือฝั่งโน้นเป็นข้างแรกฝนตกหนัก บรรดาพระสงฆ์นั่งไปชมกันว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆบรร,ร,รดาเพื่อนทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าที่เราอยู่กับท่านมาปีเศษยังไม่เคยเห็นองค์สมเด็จพระบรมโลกไปเทศน์แสดงปาฏิหาริย์อย่างคราวนี้เป็นอัศจรรย์มากต่างคงต่างชมกันอย่างปากเปียกปากแฉะเวลานั้นพระพุทธเจ้าทรงประดิษฐอยู่ในพระมหาบิหาร อาศัยความเป็นทิพย์ของโสดาสาทสมเด็จพระบรม,โล,ม,โ,ลมโลก,กนาถฟังพระคุยกันก็เข้าใจฟังรู้เรื่องหมดถ้าลีลาขององค์สมเด็จพระบรม,มสุคตฟังให้ดีนะครับบรรดาเพื่อนพิสุสมณีพระพุทธเจ้าใช้ลีลาแบบไหนเราเป็ษสวว่าององค์คมจะสมเด็จพระจอมไตรต้องใช้ลีลาแบบนั้น อย่าทำปากเพ,พล่อยๆว่า,นนวาคนนู้นว่าคนนี้น้องปากสีอย่างนั้นสินห้าไม่มีกำหนดสิบ,บไม่มีมันก็สินสองร้อยี่สิบมันก็มีไม่ได้ <c oughs> การคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรยพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นเดรัจฉีอันนี้ขอทุกท่านระมัดระวังนะครับอย่าเดินตามเสือ เพราะเสือมันเป็นสัตว์ร้ายมันวิ่งเร็วเราวิ่งไม่ทันเสือพอที่สุดมดจะกัดตายก็รวมความว่าเมื่อบรรดาประสง์ทั้งหลายนั่งไปชมกันถึงความหัสจรรย์อย่างนั้นองค์สมเด็จพระสงฆ์ทันท,นทราบหมดทุกอย่างก็ยินหมดสมเด็จพระบรมสุคตจยงมาพิจารณาว่าถ้าเราไปเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง เธอจะมีประโยชน์กับพวกเธอบ้างไหมก็ทราบว่าเมื่อคุยจบเล่าเรื่องนี้จบอนิสงจบเหตุนะ่ะมันดาท่านที่ฟังอยู่ทั้งหลายเหล่านั้นจะได้อย่างน้อยได้ประโสดาบันถังอรหรันเมื่อเห็นว่าประโยชน์มีองค์สมเด็จจีนศรีก็ส่งเสดเด็จไปเมื่อเข้าไปใกล้ถึงที่นั่นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้นหลายก็ปูอัสนะคือปูผ้า อาราธานายองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วประทัศนั่ง <c oughs> โดยเจิยาของพุทธเจ้าพระสงฆ์ต้องทําตามท่านรู้ทุกอย่างแต่ก็ต้องถามว่าพิกวีดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายเธอนั่งคุยกันเรื่องอะไรมันดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบททลในสงสาร สมเด็จพระบรมโอรสาธิ迦เจ้าจึงได้มีพระพุทธติกาตัดวา,าดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายการที่ก็ปราดปราบทางให้ราบเรียบก็ดีแปดก,กิ่และแปดแปดโยนโรยดอกไม้ห้าสีก็ดีก้านร,ร่มก็ดีที่เราเหยียบแผ่นดินฝั่งโน้นฝนตกก็ดีอันนี้ไม่ใช่บารมีที่ตถ่า,ายกฏบำเพ็ญบารมีมาดีเต็มและเป็นพระพุทธเจ้า และก็ไม่ใช่นมภาพของเทวันดาหรือผมหรือน,นาคปันดาลแต่ว่าเป็นผลความดีในการขอนก่อนพัะถาคตที่ทำบุญนิด,น,ดนิดหน่อยๆแต่ว่ามีผลมากเมื่อง,ง์์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าสนตัดอย่างนี้แล้วก็ทรงหยุดอยู่ท่านนี้เป็นดีลาก็องค์สมเด็จพระบรมครู ถ้าไม่มีใครอารัธนาให้เล่าต่อไปท่านก็ไม่เล่าอันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีแล้วก็จําไว้ด้วยว่าคนถ้าเขาไม่มีศรัทธาให้เราพูดเขาจงอย่าพูดถ้าพูดไปหน่อยหนึ่งไม่ทันจบเขาไม่สนใจฟังเลื่กุนซะเลยอย่าไปพูดให้มันเหนื่อยนะเม่อเขาไม่สนใจฟังต้องดูตัวอย่างุาู้เจ้า ในเมื่อพระเจ้าจตรัสอย่างนั้นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงอารัตน,นาองค์สมเด็จพระปฐทีแก้วให้ทรงตัดเรื่องราวความเป็นมาท่านยังทรงตรัดว่าพิกเ,เวดูก่อนวิสุทธ์ทั้งหลายในการก่อนนี่ผมก็จะจำชื่อบ่ายก็ไม่ถูกก็เมืองตากศิลา ที่ในเมืองตักศีลาในสมัยนั้นมันคนสมัยก็สมัยที่พระองค์อยู่นะสมพระองค์เองอยู่เมืองตักศีลาเวลานั้นเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้บรรลุอวิเ,เศษสมาธิโพธิญาณเป็นพราหมณ์มีชื่อว่าสังขะใช่ไหมดูตำราเ็าบอกมีพราหมณ์คนหนึ่งมีชื่อว่าสังขะแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าสุสีมะ เป็นนั้นว่าพราหมณ์ชื่อว่าสังขะนี่มีลูกชายคนหนึ่งที่เมืองตักศิลานะครับชื่อว่าสุสีมะต่อมาสุสีมะโตอายุสิบหกปีก็อยากจะเรียนไตรเพศก็พราหมณ์นี่ก็ถือว่าเรียนไตรเพศแล้วก็ถ้าจบเป็นพราหมณ์ชั้นดีก็เหมือนกับพระเราเรียนจบเพราะไตรปิดกที่พระพาาุทธเจ้าทรงตัดว่าเห็นใบลานเปล่าทาะอะไรไหม จบพระใจวีดกถ้าไม่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาให้ดีไม่มีอะไรเป็นผลลงนรกอย่งกระทั่งกับบิลาพิขุมีการทนงตัวดัดแปลงคำสอนของพพุทธเจา้าพรุทธเจ้าสอนนี้ก็สอนไปอย่างนั้นเมาโมเมา,มา,มา,มาในลาบสสการะมีคนเคารพนับถือมากกับโกหกหมดเท็ดอไอ้ลิงดำมันเป็นลิงตั้งแต่เด็กๆพระพุทธเจ้าเรียกว่าไอ้ลิง น,นี่เขาเรียกนินทาคนแต่ความจริงผลที่เข้ามาในเขตพุทธศาสนาผมเตรียมกานเป็นพ่อคุณมาตั้งหลายปีเด็กยังไงสามารถทําคนให้มีลูกได้แต่บังเอิญมันไม่มีลูกตอนนั้นน <c oughs> อาชีพนี้เป็นอาชีพประจาของผมอะปกติเลยนี่เวลาบวชมันถึงได้เบื่อบวชอยู่ได้นานเพราะอะไรเอือม อาหารได้กินม,มีมากเกินไปมันก็เออมคนที่ไม่มีกินก็หิวแต่คนมีมากไปก็เออมอย่างพระพุทธเจ้าท่านก็เอึมอเหม,มือนกันบ,มบ,มบมรมงเลท่านมากเกินไปท่านก็ออมอย่างกับท่านอะไรล่ะจ,จมูบก็ไม่ดีอไปน,นั่นว่าเขาเล่าต่อไปดีกว่า เมื่อท่านสุสีมะท่านต้องการจะเรียนลูกชายจะเรียนลูกชายจะาสุสีมะนะพ่อเตียวสังขะต้องการจะเรียนลูกต้องการจะเรียนไตรเพศเะว่าท่องมนพ่อก็บอกว่ามีพรามเป็นเพื่อนของพ่อที่อยู่ในเบงเขาเก่งมากก็พาเขาก็ไปหาเพื่อนของพ่อที่เป็นพราม เพื่อนของพ่อที่เป็นพรานก็ดีมากรู้เป็นลูกของเพื่อนเขาเต็มใจสอนด้วยความเต็มใจท่านสุสีมะเรียนไม่ช้าไม่นานเรียนจบเร็วมีความฉลาดมากเพื่อนของพ่อดีใจมากรักมากแต่ว่าท่านสุสีมะเป็นคนมีปัญญาสูงบรารมีเต็มเมื่อเรียนไตรเพื่อจบก็มาไข้ครวน ว่าความรู้ที่เราเรียนนี่มันได้แต่ในเบื้องต้นกับทำกลางเห็นเท่านั้นเองเห็นเบื้องต้นกับทำกลางแต่ไม่เห็นที่สุดญาติโยมพุทธบริษัทเข้าใจไหมได้เพื่อนพิสุสงฆ์สมณรที่รักเข้าใจไหมเบื้องต้นคือการเกิดเป็นมนุษย์เทวดาทำกลางคือการเกิดเป็นพรหม ้าที่สุดนั่นหมายความหนีการจากการเกิดต่อไปคือนิพพานวิช <c oughs> าของพรามไม่มีท่านสุสิมะพิจารณาไข้คนแล้วไข้คนเอกเอมันไม่ถึงที่สุดมองไม่เอ็นที่สุดว่ามันจะไปจบชีวิตเมื่อไร่มันหมายความไอ้เกิดแก่เจ็บตายมันน่าเบื่อแล้วไม่ควรจะเกิดแก่เจ็บตายต่อไปมันควรความรู้ที่เราเรียนคนจะพ้นจากการเกิดการแจก แก่การเก็บการตายจิงก็ไปถามอาจารย์บอกท่านลวงคร,รับความรู้ที่ศึกษาเนี่ยผมมองเห็นได้เบื้องต้นกับทํากลางแต่ก็ไม่เห็นที่สุดพอจะเข้าใจในที่สุดไหมครับก็จะสอนผมได้ไหม <c oughs> ท่านพ่อบุญธรรมหรือท่านลุงก็บอกว่าฉันก็เห็นแค่นั้นเหมือนกัน เห็นได้แค่เบื้องต้นกรั้งกลางที่สุดก็มองไม่เห็นท่านสุสินมาก็ถามว่าใครครับที่จะเห็นท่านพ่อก็ท่านเพื่อนของพ่อก็เลยบอกว่าองนี้เห็เรือีในป่าเรือสีในป่าเห็นที่สุดท่านสุสินมาก็ลาไปหาเรือีในป่าในป่าโดยความจริง พระรามเขาคิดว่าเป็นฤาษีด้ความจริงเป็นพระประเจกพระพุทธเจา้าเวลานั้นพระประเจกพระพุทธเจ้ามากพระเปเวลาว่างจากพระพุทธเจา้าเมื่อสิ้นศาสนาพระเจ้าองค์หนึ่งก็มีพระประเจกพระุทธเจา้าบรรลุขึ้นมาไปหาพระประเจกพระพุทธเจ้าถามถึงที่สุดเช่งการปฏิบัติให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายพระประเจกพระพุทธเจ้าบอกคณะของเรามี คณะของเราทุกคนเนี่ยศึกษาถึงถึงที่สุดในการทั้งหมด <c oughs> แล้วเมื่อศึกษาถึงที่สุดแล้วต่อไปขึ้นชื่อว่าการเกิดแก่เจ็บตายจะไม่มีอีกมีแต่ความสุขมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขตายไปแล้วก็พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายต่อไปท่านสุจิมะก็ขอศึกษา บรรดาพระบาเจาเพระเจ้าผู้เป็นอโมรโสก็บอกว่าศึกษาได้ที่นี่ไม่หวงใครอยากจะศึกษาศึกษาได้ก็ขอเรียนเดี๋ยวนั้นถ้าบอกเรียนเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอกเพราะแต่งตัวไม่เหมือนกันคนจะเรียนวิชานี้ต้องแต่งตัวเหมือนกันถ้าแต่งตัวไม่เหมือนกันเรียนไม่ได้ทั้งนี้พ่อะอะไรเพราะว่าสุสิมะศึกษาวิชาของพระ แต่งตัวแบบพราหมณ์พระเบเจพระเจ้ายังถือว่าเป็นความรู้ที่ต่ำแต่พราหมณ์ทนงตนว่าเป็นเป็นพวกพรหมเป็นเพศที่สูงไม่ได้กูนิสงมานะมันยังมีอยู่ถ้ายังแก้มานะบอต้องแต่งตัวเหมือนกันดูที่เขาจะยอมหรือไม่ยอมแต่ความจริงพระเบเจพระเจ้าก็คล้ายคืองพระพุทธเจ้านะอย่าลืมมีกําลังสูงพระอรหันมาก เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งแต่ว่าไม่สอนใครเป็นสาธารณะต้องการเฉพาะคนที่มีศรัทธาไปหาท่านเมื่อท่านสุติมัฟังแล้วก็ตั้งใจเอา้าบวชก็บวชแต่งตัวเหมือนกันท่างกับปลงผมน่งสบงทรงจีวรเหมือนกันพร,รพระเปเจพร้าจัดหามาให้แล้วก็ตั้งใจศึกษาในที่สุดไม่ช้าใช้เวลาไม่กี่วันท่านก็บรรลุเป็นพระ,ประเปโจพุทธเจ้า แต่ว่าการเป็นพระปเจ้าพระพุทธเจ้าท่านนั้นก็เป็นไม่นานอีกเหมือนกันอยู่ไม่นานไม่สักกี่วันนักแล้วก็เห็นที่ประมาณสักเดือนจะได้มั้งทางนน่านก็ต้องนิพพานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าบอกกรรมประเภทหนึ่งที่ทําให้ยุสั้นจะต้องน,นิพพานมาถึงท่านทานน่านก็ต้องนิพพานกรรประเภทนั้นก็คืออํานาจของอกุศลกรรม ที่มีโทษปาณาธิบาตมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติมันเข้ามาตามทันเนรบรรดาเพื่อนไปสูตสมณเณนฟังแล้วก็จําไม่ด้วยนะไอ้ญาโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกันเคยมาหาตามาบ่อยๆอยากจะมีอายุยืนบ้างมีโรคภัยไข้เจ็บคอยช่วยรักษาบ้างอาตามาเองนี่ก็ป่วยมาจริงๆเข้าเป็นปีที่สามแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นเลย ท้องไส้กระรบกวนเวลาที่พูดอยู่เวลานี้คนหนักเมื่อวานนี้วันที่ยี่สบเอ็ดวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้ารอยี่สิบเจ็ดเปนบวันก่อนพูดนี่ <c oughs> ตั้งใจจะมาพูดพอเริ่มจะทั้งท่ายพูดทั้งเสมหะทั้งจมูกหายใจไม่ออกมันรอดซะอย่างหนักวันนี้ก็เอาเหมือนกันแต่เบาหน่อย ในเมื่อมันเบาเว้นจากการพูดประเภทนี้มาเป็นเดือนพระก็ฟังซ้ำแล้วฟังอีกก็เลยคิดว่าในเมื่อมันไม่หายแลว้วก็ให้มันหายไปซะเองพูดให้มันตายไปเลยหมดเรื่องหมดราวในนัยตายถ้าคุยเรื่องธรรมะจิตใจมันชุ่มชื่นอาการจิตใจมันก็ดีร่างกายไม่ดีแต่ใจมันสบายเรื่องโทษปานาติบาตเนี่ยทำให้ป่วยไข้ไม่สบาย แล้วก็ทําให้ยุสั้นผ่านตายยันท่านสุสิมะท่านพระปเจพุทธเจ้าทรงนามาสุสิมะนิพานแล้วคนดาพระปเจพุทธเจ้าทั้งหลายก็ชาวเมืองก็พากันมองไพยสรีนะพากันทําชาวบนรกิจเผาศพท่านแล้วก็สร้างสถูปสร้างเจด,ดีย์เหมือนรูปบาทความบรรจุกระดูกของท่านต่างคนต่างไหวบูชา ไม่เวลานั้นปลายกัสังฆพรามเห็นลูกชายไปนานก็คิดถึงตอนนี้พ่อลืมบอกแต่ตอนต้นท่านบอกว่าตาถาคตทําบุญเล็กน้อยแต่ได้ผลใหญ่ <c oughs> ก็ไปหาเพื่อนถามว่าเพื่อนลูกชายอยู่หรือเปล่าเพื่อนก็บอกว่าเขาเรียนจบแล้วเขาไม่พอใจเขาไม่เห็นที่สุดก็ข,ขอไปเรียนกระดูสีในป่า ท่านก็ไปที่เมืองพาราณสีไปจากเมืองตักศิลาไปเมืองไพศสลีนะคิดว่าคนแถวนั้นอาจจะรู้เรื่องบ้างเห็นคนเขาชุมนุมกันมีการบูชาทำบันไดทักเสียงเบียนเทียนพระสถูก้วเข้าไปถามคิดว่าคนแถวนั้นคนที่ข่าวลูกชายเราบ้างก็ไปถามว่านี่พ่อทั้งหลายแม่ทั้งหลายได้ข่าวสุสีมะมานพมานี่บ้างไหม คนทั้งหลายเหล่านั้นทําไมเขาจะไม่รู้ล่ะกําลังเวียนเทียนพระสูทข,ของท่านโอ้สุติมะหระือท่านสุติมะเป็นพระปัจเจกพทธเจ้ายังหนุ่มเด็กมากอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีแต่ความดีของท่านมีมากแต่กรรมบางอย่างทําให้ท่านตองน,นิ้ผ่านเส็จแล้วพระกบเจ้ากําลังเวียนเทียนกับท่านเนี่ยทําชาวนากิจเสร็จเร็จก็ทําสถูก ใช้เครื่องบรรดับแล้วก็เวียนเทียนบูชาความดีของท่านสังก็พรายินยินนั้นก็ร้องไห้แง่แง่แง่แล้วโ,โหโหโหแง่แง่กนยเด็กก็ร้องไห้เสียใจมากถทำยังไงล่ะเขาบูชากันนี้ท่านเดินทางไม่มีอะไรก็เลยเอาผ้าของมาของท่านดีไปนะั่นแหละ ไปกอบทรายข้างนอกใสพก่พากะมาห่อมาก็โปรยปลายทางทำให้ทางข้างๆพระสถูปนั้นราบเรียบคือขนทรายมาใช้พากมาหอ่อไม่มีอะไรใช้พากมาจนทางเรียบพอใช้ได้จะให้มันดีพระถนนนั้นไม่ได้แล้วไปเอาต้นไม้ที่มีดอกมาปลูกข้างๆพระสถูปแล้วก็น้ำมารดต้นไม้ แล้วก็มันมีอะไรทําถงก็ผ้าฉัดพระเขามาเนี่ยทำธงคือไปปักบนยอดมีร่มอยู่อันหนึ่งเข้าไปกลางบนยอดพระสถูปยันึ้กว่าพระสถูปแหลมเปียบอย่างจะดีไม่ใช่นะรูปบาดความขึ้นไปได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศรัสันดาที่ได้ทรงแต่รกาิสุ์ทั้งหลายว่าพิฆวีดูก่อนบิสุทั้งหลาย ตถาคตทำบุญเล็กน้อยเท่านี้เป็นปัจจัยให้ได้การบูชาในสมัยนี้คือที่พระเจ้าพิมิสานบูชาก็ดีพระเจ้าเมืองไพยซาลีบูชาก็ดีนาคคนทันเทวดาพรมบูชาเป็นการใหญ่ยกฉาดกันทั่วจักรวาลก็ดีเป็นบารมีในสมัยที่ตถาคตเ,เป็นสังฆพราม บูชาท่านสุสีมะพระปาเจกพระพุทธเจ้าท่านกล่าวเป็นอย่างอย่างว่าการที่เขาปราบพื้นที่ให้เรียบแปดโยชคือฝั่งนี้ห้าโยชน์ฝั่งโน้นสามโยชนรวมเป็นแปดโยชน์นั้นอันนี้สงมาจากการเกลี่ยสายเอาสายมาโปรย,ยปลายทําให้ทางข้างๆพระสถ,ถูปเรียบพอใช้ได้ มันไม่เรียบเหมือนถนน้ะทําทให้มันเป็นหลุมเป็นบ่อก,ก็ไปทําให้มันเต็มนิดนิดหน่อยๆ่พยพอเป็นทางลิดดทางเรียบดีกว่าเที่ยงตะวนเดินบกโหรแหงท่านบอกอันนี้สองนี้เป็นปัจจัยเขาปรางเขาทําปรับทางให้เรียบแต่โยติสถา,าก็เดึงไปเ <c oughs> ลยก็อาศัยที่เอาต้นไม้ดอกมาปลูกข้างๆสถูปเป็นการบูชาพระรปะเจพุทธเจ้าที่มีนามนสุสีมา ก็เป็นเหตุให้สองฝั่งข้าดอกไม้ห้าสีมาโปรยกลายในระหว่างทางสูงประมาณเขาที่จะเราตถถาคตเดินไป <c oughs> การที่จะเขาจัดฉัดให้แกตถาคตก็ดีคือร่มให้กับบรรดาพระสงฆ็ดีเพราะอานิสงส์ที่ตถาคตจัดร่มเอาไปกลางไว้บนยอดพระสถูก การที่เขาจัดทงทิวปากเรียงรายตั้งต้นทานแลปลายทานทั้งนนสองฝั่งและเทวาดาและพรม,มน,น่าจัดทงปัตตาจัดทงแก้วมณีแก้วประพันธ์ทงพิเศษนั่นก็เพราะอาศัยผ้าเข้ามาที่เราไปทําทงบนยอดพระสถุกการที่จะาคตเหยียบเมืองไผ่สาลีบรรมาระแรกที่เท้าถึงและผลฝนตกใหญ่ก็เป็นปัจจัยจากการนำเอา นำเอาน้ำมารดต้นไม้ที่เป็นไม้ดอกเป็นปัจจัยฝนตกใหญ่อันนี้แหละบรรดาเพื่อนวิสุทธสมณีทั้งหลายทหย,ยาตโยมพุทธบริษัทฟังของท่านแล้วก็จำให้ดีว่าการบำเพ็ญกุศลบุญยาราศีถ้าเล็กน้อยมันมีอนิสงม,มากอย่างนี้แต่ว่าเราจะต้องบูชาก็โดยศรัทธาแท้อย่างไว้ของเรานี่ พระทำงานหน้าที่กันคนละอย่างทุกคนองค์ไม่มีใครรังเกจกันจนทั้งมีหลายๆท่านมาปรารบบ่าพระที่วัดนี้เอางานเอาการจ,จริงๆต่างคนไม่รังเกจกันไปไดิชื่นชมยินดีนี่เป็นความดีของพวกท่านอย่าทิ้งความดีเสียยงรักษาความดีเหมือนเกิดรักษาความเข็ม ดูอานิสงส์ที่พระเจ้าทรงทําเล็กน้อยเม่มีผลขนาดนี้ก็อานิสงส์ของพวกท่านล่ละจะมาแจกแจงอานิสงส์กันให้จะไม่ไหวแน่พวกท่านทํางานกันทุกประเภทใครถนัดทางไหนทาทางนั้นฝ่ายเจ้าหน้าที่อย่างสลาน้วร้าายก็ดีทาให้โมกก็ดีฝ่ายควบคุมการก่อสร้างก็ดีทํางานเบ็ดเล็จเป็นช่างทุกประเภทช่างควบคุมต่างๆทางานเกี่ยวนังซื้อ มีการคล่องแคล่วในการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เห็นไปมาชันในปัจจุบันวัดของเราไม่ได้ตั้งโรงเรียนนักธรรมผมไม่สอนนักธรรมพราะอะไรเพราะนักธรรมนี่ไม่จําเป็นจะต้องสอนถ้าสอนแล้วไม่รักจะเรียนมันก็สอบไม่ได้สอบได้ก็เอาเราดีออะไรดีไม่ได้ไอ้ที่วัด เลวๆกันนะเป็นนักทมตร,ททรีนักรมโทนักทมเอกเป็นปริญญาไหนตะเยนไหน,เ,น,ไหนเลวเยอะแยะถมเถไปแล้วเป็นอะไรต่ออะไรกันขึ้นมาเขายกย่องสรรเสริญก็ยังไม่ทิ้งเลวนั่นเพราะการศึกษาไม่ได้ประกอบด้วยศรัทธาแต่วันดาท่านยังหลายแปากฏได้นะักรมตรีบ้างนะักรมโทบ้างนะักรมเอก,นะเอกบรงการดูเองดูหนังสือเองแลวไปสอบแต่ไม่มีใครตกสอบ นี่เป็นผลความดีที่ใน,นในด้านศรัทธาตั้งใจจริงของท่านอาศัยบาร,รมีช่วยระยะโยงพ้นบริษัทช่วยคนละไม้คนละมือประเภทช่วยด้านอาหารนี่ตายไปแล้วกินไม่ไหวถ้าเกิดใหม่ถ้าสร้างวิหารทานนี่ก็โรยใหญ่ถ้าไว้ชั้ทานก็รรยใหญ่ประเภทจัดสนามหญ้าปลูกดอกไม้นี่ไม่ต้องห่วงโดยพระพุทธเจ้าถ้าต้กไม้ไม่กี่ต้นมาปลูก คนบูชาขนาดหนักโหดทำที่ทำทางปรับพื้นที่เรียบร้อโตมาตั้งอันนี้อัน,นี้สงใหญ่ท่านพันนาก็ไม่ไหวแต่ความดีทั้งหลายทั้งหมดนี้ที่ทำกัน <c oughs> แล้วอาจจะทำงานไปตามหน้าที่บ้างถ้าถูกก็ตั้งอยู่ในเกณฑ์ทำให้เป็นหน้าที่จะต้องทำบ้าง <c oughs> แต่ว่าทุกอย่างนี้เป็นปัใจจัยให้ทุกคนเข้าถึงมรรคผล ทั้งนี้เพราะอะไรคือคนที่ทําถ้าทุกท่านที่ทําจริงๆเป็นพวกมีปัญญาบาร,รมี <c oughs> ถ้าท่านไม่มีปัญญาบาร,รมีท่านทําไม่ได้ถ้ามีปัญญาบาร,รมีบาร,รมีเดียวเป็นบาร,รมีครอบจักรวาลทํางานเด็ดเหนือที่อดทนได้เพราะอาศัยวิญญริยะบารมีและกับขันติบาร,รมีรวมความความดีของทุกคนมีเพียบพร้อมแล้ว ก็สมควรที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบทีตแก้วฉะนั้นขอทุกท่านเมื่อมีความดีจงรักษาความดีเมื่อเกลือรักษาความเค็มเพราะเกลือจะไปอยู่กับส้มเกลือก็เค็มเกลืออยู่กับน้าตาลเกลือก็เค็มเกลือไปอยู่กับยาด,ดําเกลือก็เค็มไม่ทิ้งความเค็มของเกลือชั้นใดขอพวกท่านนั้นหลายที่มีความดีแล้วจงรักษาความดีเมืเ่อกเกลือองเมื่เกลือรักษาความเค็ม อยาให้ความดีถอยไปเวลาหมดแล้วนีพพุรับเป็นว่าเทศจบตอนนั้นผูนลืมไปบรรดาเมื่อพระเจ้าพูดเล่าเรื่องนี้จบบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งหมดที่เป็นบุตรชนก็บรรลุปโสดาบันบ้างสิกขาคามีอนาคามีฐานก็บ้างเป็นแถวเมื่อเรื่องจบแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนกับเพื่อนพิสุกสัมเนู้รับฟังทุกท่านสวัสดี